เมื่อวานค่ะวันที่ 2 กันยา 2565 นะคะมีสมาชิก TikTok ชื่อว่าคุณวงนัวเขาออกมาโพสต์คลิปหลังจากที่ไปเจอแมวส้มที่หายตัวไปใครเป็นทาสแมวจะรู้ดีใช่ไหมคะว่าน้องเนี่ยไม่เคยอยู่กับที่ไม่ค่อยอยู่กับบ้านโดยเฉพาะแมวเนี่ยค่ะโอ้โหไม่เคยได้อยู่กับบ้านเลยแมวไทยเนี่ยตัวดีคุณผู้ชมคะน้องเนี่ยไอ้เจ้าแมวส้มตัวเนี้ยน้องไปติดอยู่ในรถถึง5วันนะคะพอไปเปิดประตูดูเท่านั้นคุณผู้ชมคะไอ้เจ้าเหมียวเนี่ยมันนอนอยู่ในสภาพที่อ่อนแรงแล้วก็ร้องออกมาแบบเบาๆว่าเนี่ยฉันอยู่ในนี้มานานแล้วนะอะไรทำนองแบบนี้คุณผู้ชมคะโดยเขาเองก็มีการระบุข้อความค่ะบอกว่าเปิดประตูรถมาใจเนี่ยไปอยู่ตาตุ่มเลยเจ้าเหมียวเอ้ยนึกว่าโดนรถชนไปแล้วไม่กลับมาบ้านหายไปตั้งหลายวันไปชมคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ
เกือบตายแล้วไหมล่ะเหมียว ออกมา
เนี่ยคุณผู้ชมเขาก็ไปตามหานะปรากฏว่าไอ้เจ้าเหมียวมันนอนอยู่ที่ด้านล่างของแบบด้านล่างตรงที่วางเท้าคลิปดังกล่าวค่ะเผยแพร่ถูกเผยแพร่ออกไปปุ๊บก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมากเหมือนกันบอกว่าสงสัยเหมือนกันว่าทำไมมันถึงรอดอยู่ได้ตั้ง5วันซึ่งมีคนเข้ามาถามนะคะว่า5วันเนี่ยไม่ขับรถเลยเหรอผู้โพสต์ก็เลยตอบมาบอกว่าใช้รถอีกคันนึงนอกจากนี้ค่ะผู้โพสต์เนี่ยเขาก็มีการเข้ามาตอบคอมเมนต์ในทำนองที่บอกว่านางเนี่ยเป็นแมวจรมาขออยู่ด้วยแล้วก็นางฉลาดด้วยนะไม่รู้ว่าแอบไปขึ้นรถตอนไหนปกติเนี่ยนางไม่เคยขึ้นรถเลยคาดว่าน่าจะไปแอบอยู่ตอนที่แบบช่วงที่ขนของอยู่หรือเปล่าโดยที่เราไม่ได้สังเกตนะคะในขณะเดียวกันค่ะมีคนสงสัยแล้วก็เข้ามาถามว่าได้เปิดกระจกไว้ไหมอยากรู้เพราะว่าช่วงนี้มีข่าวเด็กติดรถอะไรติดรถใช่ไหมก็สงสัยว่าแมวมันอยู่ได้หรือเปล่าเปิดกระจกรถไว้หรือเปล่านะคะผู้โพสต์เขาก็เลยออกมาตอบบอกว่าไม่ได้เปิดนะคะแล้วก็ยังเหมือนต้องเปลี่ยนชื่อน้องด้วยอ่ะจากสีบราวน์เป็นบุญรอดแล้วมั้งคะเขาก็แซวๆแบบนี้นะคะจากนั้น ต้องบอกว่ามีคนเนี่ยเขาก็เข้ามาเล่าแล้วก็เข้ามาแชร์ประสบการณ์บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยแมวของเขาอ่ะเข้าไปอยู่5ชั่วโมงนะเจออีกทีนอนหมดแรงเลยลิ้นห้อยเลยผู้โพสต์เขาก็เลยเข้ามาถามว่าอ้าวนางอึดมากๆเลยนะคะแต่ว่านางผอมลงเหมือนว่าน้องไม่ค่อยมีแรงแบบว่าหมดแรงอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าเปิดรถไปหน้าตาตามในคลิปคุณผู้ชมคะโอ้โหมันแบบอยู่ได้ยังไงคุณผู้ชมหน้าไม่สลดเลยค่ะแบบฉันอยู่ได้ฉันอยู่ของฉันได้ประมาณนี้ค่ะเพราะว่านางตัวเนี้ยไอ้น้องแมวส้มเนี่ยเป็นแมวจรแล้วก็มาขอผู้โพสต์เนี่ยอยู่ด้วยเขาก็เลยเลี้ยงไว้ค่ะเลยเดาว่านางน่าจะอึดกว่าแมวบ้านปกติแมวพันธุ์นะน้องจะสบายใช่ไหมคะไอ้แมวจรเนี่ยมันจะไปทั่วเลยมันอยู่ได้เขาก็เลยคิดว่าแบบนั้นแล้วก็ตอบอาการของเจ้าเหมียวตัวนี้บอกว่าน้องแข็งแรงดีแล้วนะคะตอนนี้เหมือนคอยดูรถตลอดเลยกลัวมันจะเข้าไปติดอีกในขณะที่บางคนก็สงสัยนะว่าน้องไปเอาอากาศที่ไหนหายใจเหรอคะทำไมเวลาเด็กติดในรถเนี่ยถึงไม่รอดแต่ทำไมไอ้แมวเนี่ยมันถึงรอดอ่ะหลายๆคนก็สงสัยค่ะซึ่งแน่นอนก็ว่าเจ้าของโพสต์เนี่ยเขาก็ไม่รู้จะตอบยังไงเขาก็เลยบอกไปว่าเอ้าก็นี่ไงคะฉายาแมวเก้าชีวิตมันมีจริง เขาก็พูดแบบนี้นะคะเอาเป็นว่าบ้านใครที่เลี้ยงแมวไทยแบบนี้บ้างหรือว่า บ้านใครเคยแมวหายแบบนี้บ้างอ่ะส่วนมากก็จะไปอยู่บ้านคนอื่นถูกต้องไหมคะแต่อันเนี้ยมันติดในรถกรณีแบบเนี้ยใครเคยเจอบ้างคะถ้าเคยเจอก็ลองมาแชร์ให้ฟังนะคะเผื่อมีประสบการณ์แปลกๆใหม่ๆสำหรับทาสแมวให้หลายๆคนได้ รับรู้แล้วก็ป้องกันเผื่อแมวหายคุณผู้ชมคะและนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม